นิทานอาหรับราตรีตอนที่ 8 สามเจ้าชายกับเจ้าหญิงนูโรนิฮา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพระราชาองค์หนึ่งในอินเดีย มีลูกชาย3คน คือเจ้าชายฮุสเซน เจ้าชายอาลี และเจ้าชายอาเมด นอกจากนี้เขายังต้องดูแลหลานสาวอีกคนหนึ่ง ชื่อว่านูโรนิฮา ซึ่งเป็นลูกสาวของน้องชายที่เสียชีวิตไปตั้งแต่เธอยังเด็ก นูโรนิฮาเติบโตมาในวัง เธอเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดและอ่อนโยนที่สุดในบรรดาเจ้าหญิงทั้งหมด เมื่อถึงวัยที่เหมาะสมกับการแต่งงาน เจ้าชายทั้ง3คนก็ตกหลุมรักเธอ และต่างก็ต้องการแต่งงานกับเธอ พระราชารู้ว่าไม่สามารถอนุญาตให้ลูกชายทุกคนแต่งงานกับเธอได้ แต่ก็ไม่อาจเลือกใครคนใดคนหนึ่งได้ สุดท้ายเขาเลยวางแผนให้ลูกชายทั้ง3คนออกเดินทางไปยังดินแดนอันไกลโพ้น และกลับมาพร้อมกับสิ่งของที่แปลกและพิเศษที่สุด ใครที่หาของได้พิเศษที่สุดก็จะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง เจ้าชายฮุสเซนลูกชายคนโต เริ่มต้นการเดินทางไปยังอาณาจักรวิสนคร ที่นั่นเขาได้เห็นสินค้ามากมาย พ่อค้าแต่ละคนก็ต่างพากันตะโกนเรียกลูกค้าเพื่อขายของ ในหมู่พ่อค้าทั้งหมด มีคนหนึ่งพยายามขายพรมผืนเล็กๆ ในราคาที่สูงถึง 40 เหรียญทอง ซึ่งทำให้เจ้าชายฮุสเซนประหลาดใจมาก พ่อค้าคนนี้บอกว่าพรมผืนนี้ไม่ธรรมดาเลย เพราะมันสามารถพาไปที่ไหนก็ได้ในพริบตา เจ้าชายเลยลองพิสูจน์ดู เขานั่งลงบนพรมพร้อมกับพ่อค้า และบอกสถานที่ที่เขาคิดไว้ ทันใดนั้นเอง เขาก็ไปโผล่ที่สถานที่นั้นจริงๆ เจ้าชายฮุสเซนไม่ลังเลที่จะจ่ายเงิน พอได้พรมวิเศษมา เขาก็มั่นใจว่าของชิ้นนี้ล่ะ จะทำให้เขาได้แต่งงานกับเจ้าหญิง ในเวลาเดียวกันนั้นเอง เจ้าชายอาลีลูกชายคนกลาง ก็ออกเดินทางไปยังแผ่นดินเปอร์เซีย ขณะเดินอยู่ในตลาดที่เต็มไปด้วยเพชรพลอย และสินค้ามีค่ามากมาย สายตาของเขาก็สะดุดกับชายคนหนึ่งที่ประกาศขายงาช้างในราคาสูงถึง 40 เหรียญทอง เจ้าชายอาลีเดินไปถามพ่อค้า และพ่อค้าก็บอกว่านี่ไม่ใช่งาช้างธรรมดา แต่มันคือกล้องวิเศษ เมื่อมองผ่านเข้าไปแล้ว ก็จะได้เห็นสิ่งที่อยากมองเห็น พอเจ้าชายยกกล้องขึ้นส่องดู และเขาก็นึกถึงพ่อของเขา ภาพที่เขาเห็นคือพระราชากำลังนั่งอยู่บนบัลลังก์ หลังจากนั้นเจ้าชายอาลีก็นึกถึงเจ้าหญิง และภาพก็เปลี่ยนไปเป็นภาพของเจ้าหญิงกำลังนั่งหัวเราะอย่างสนุกสนาน เจ้าชายอาลีประทับใจกับสิ่งของชิ้นนี้มาก และมั่นใจว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้เขาได้แต่งงานกับเจ้าหญิง ถัดมาเป็นเจ้าชายอาเมดน้องชายคนสุดท้อง เขาเดินทางไปยังซามาคาร ซึ่งที่นั่นเขาเดินเข้าสู่ตลาดขนาดใหญ่ และพบกับชายคนหนึ่งที่ถือแอปเปิลไว้ในมือ พร้อมกับตะโกนเรียกลูกค้าว่า แอปเปิลลูกนี้วิเศษมาก ราคา 40 เหรียญทองเท่านั้น เจ้าชายเองก็ตกใจว่าทำไมแอปเปิลธรรมดาธรรมดาลูกนี้ถึงมีราคาสูงขนาดนี้ พ่อค้าบอกว่านี่ไม่ใช่แอปเปิลธรรมดา ถ้าผู้ป่วยสูดกลิ่นเข้าไป ก็จะสามารถรักษาโรคร้ายได้ทันที ทั้งเจ้าชายและชาวบ้านที่ยืนอยู่ตรงนั้น ก็ต่างงุนงงว่ามันจะใช้งานได้จริงๆหรอ เจ้าชายอาเมดก็เลยพาพ่อค้าไปยังบ้านของชายคนหนึ่งที่กำลังป่วยหนัก พ่อค้าวางแอปเปิลไว้ใต้จมูกของผู้ป่วย และไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ฟื้นขึ้นมาทันที พร้อมกับอาการที่หายดีเป็นปลิดทิ้ง เจ้าชายอาเมดรู้ว่านี่คือของวิเศษ เขายอมจ่ายเงิน 40 เหรียญทอง และเชื่อว่าเขาจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิงแน่ๆ หลังจากนั้นเจ้าชายสามพี่น้องก็นัดมาเจอกันในที่ที่ตกลงกันไว้ พวกเขาก็โชว์สิ่งของของตัวเองให้ดู เจ้าชายอาลียกกล้องขึ้นมาส่อง แต่เขาก็ต้องตกใจ เพราะภาพที่เขาเห็นก็คือ เจ้าหญิงกำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง ทั้งสามไม่ลังเลเลยสักนิด พวกเขาพากันนั่งพรมวิเศษและเหาะไปยังห้องของเจ้าหญิงทันที พอถึงที่หมาย เจ้าชายอาเมดก็ยื่นแอปเปิลไปใต้จมูกของเธอ ไม่นานนัก เจ้าหญิงก็ลืมตา ขยับตัวและลุกขึ้นจากเตียงเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นพวกเขาก็พาเจ้าหญิงไปพบกับพระราชา พวกเขาทั้งสามคนเล่าเรื่องการเดินทางและของวิเศษที่ได้มาให้พระราชาฟัง พระราชาประทับใจในความสามารถของลูกชาย เขาบอกว่าแอปเปิลของเจ้าชายอาเมดช่วยชีวิตของเจ้าหญิงไว้ แต่ถ้าหากไม่มีพรมวิเศษของเจ้าชายฮุสเซน พวกเขาก็คงมาไม่ทันเวลา และถ้าไม่มีกล้องของเจ้าชายอาลี พวกเขาก็คงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้าหญิงกำลังจะตาย ดังนั้นการช่วยเหลือในครั้งนี้จึงเป็นผลจากความร่วมมือของพี่น้องทั้งสามคน อย่างไรก็ตาม พระราชาจะต้องตัดสินใจเลือกเจ้าบ่าวให้กับเจ้าหญิง เพราะว่าของวิเศษทั้งสามชิ้นมีค่าพอๆกัน เขาเลยเสนอให้ลูกชายแต่ละคนยิงธนู แข่งกันว่าใครยิงไกลที่สุด คนนั้นจะได้แต่งงานกับเจ้าหญิง ทั้งสามพี่น้องก็ออกเดินทางไปยังทุ่งกว้าง เพื่อทดสอบความสามารถในการยิงธนู เจ้าชายฮุสเซนยิงได้ไกลพอสมควร แต่ว่าเจ้าชายอาลียิงได้ไกลกว่า และเมื่อถึงตาเจ้าชายอาเมดเขายิงลูกศรออกไปไกลมาก จนไม่มีใครมองเห็นว่ามันตกลงที่ไหน เจ้าชายอาเมดมั่นใจว่าตัวเองชนะแน่นอน เพราะลูกศรของเขาหายไปไกลเกินกว่าที่จะมีคนเห็นได้ แต่ว่าพระราชากลับไม่เห็นด้วย เพราะไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่าลูกศรของเขาไปไกลที่สุด พระราชาจึงตัดสินให้ชัยชนะเป็นของเจ้าชายอาลี และไม่กี่วันหลังจากนั้น การแต่งงานของเจ้าชายอาลีกับเจ้าหญิงโนโรนิทาก็จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และงดงาม